ครับสวัสดีครับวันนี้โมมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
ที่พัก
ที่พักจังหวัดอะไร
นครนายก
นครนายกมาทำอะไรครับวันนี้มาทำอะไรนครนายก
วันนี้มาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำ เมื่อกี้ไปเล่นน้ำที่น้ำตกนางรองมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำที่ลำธารเนี่ย มันจะมีลำธารด้านข้างเนี่ย
ว้าว
น้ำไหลอยู่เดี๋ยว เราไปเล่นตรงนั้นกัน
หิน
เดี๋ยวไปดูเนี่ยไปดูก่อน นี่ลำธารเป็นตรงนี้ นี่ไงลำธารมันจะอยู่ด้านข้าง
กินข้าว
ใช่ไหม ลำธารอยู่ด้านข้างนี้ข้างนี้
จริ งๆแล้วกินข้าวนอกบ้านตรงนี้ก็ได้
ใช่กินข้าวตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยตรงนั้นก็
เดี๋ยวเรา เปลี่ยนชุดไปเล่นน้ำตรงนู้นก่อนเนาะ
เราแต่ว่าตรงนี้
อ๋อตรงนี้ก็มีสระว่ายน้ำ นี่ อันนี้Namoมา พักอยู่ชั้น2เนาะ
ใช่แล้วแล้วตอนนี้Namoกำลังไปเล่นลำธารอยู่
นี่ลำธารอยู่ตรงนี้
ว้าว
น้ำไหลน้อยๆเล่นได้ อ่ะเดี๋ยวค่อยๆลงเดี๋ยวลงกับแม่ลงกับแม่
รอ Namo ด้วย อย่างนกกรีด อย่างนกกรีด พ่อครับ
ครับ
อย่างนกกรีด
ครับ ได้ไหม
ได้
ได้ไหม ไปเฮิรน อันนี้น้ำปล่อยมาไม่เยอะเท่าไหร่นะยังพอเล่นได้เด็กยังพอเล่นได้ นี่ น้ำ ถ้าจะ ให้น้อยหน่อยน่าจะตรงนู้นเดี๋ยวไปลงตรงนู้นก็ได้ เดี๋ยวไปลงตรงนู้นดีกว่าตรงนี้น้ำจะลึกกว่านิดนึง แต่ว่าน้ำแค่ประมาณ หน้าแข้ง น้ำไม่เยอะหรอกแต่ว่าน้ำไหลแรง ไม่ไหวเหรอ ไหวป่ะเดินก้าวข้างหน้า เอาสู้หน่อย เอาเดินไป เดินไปดิเหยียบไปดิเหยียบไป แล้วก้าวไป ก้าวแล้วก็เหยียบนั่งได้ไหมนั่งได้ไหม นั่งบนก้อนหินนั่นเลยนั่งก้อนหินเนี่ย หินเนี่ยก้อนหินข้างหลังนั่งได้ นั่นแหละ ระวังล้มนะระวังล้มนะ น้ำแรงๆมันพัดหิน เนี่ยหินมันจะมนๆใช่ป่ะนะโม หินมันมนเพราะมันกลิ้งไปเรื่อยๆไงมันก็เลยกลม นั่งไปเลย นั่งข้างล่างก็ได้ ถ้าอยากแรงให้แรงๆเยอะๆนั่งข้างล่าง
พายเรือ พายเรือ พ่อครับพายเรือ
ครับ เกาะแน่นๆนะ
อยากลง ตอนนั้นว่าเป็น
อ้าวสองพ่อลูกกำลังลุยน้ำแล้ว
หนาวมาก เย็นมาก เย็นมากหนาวมาก เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ต้องขึ้นห้องแล้วเนาะ ว้าย น้ำพัดพ่อไปแล้วน้ำพัดพ่อไปแล้วนะโม น้ำพัดพ่อไปแล้วช่วยพ่อด้วย ช่วยพ่อด้วย ช่วยพ่อด้วยโอ้ย น้ำพัดพ่อไปแล้ว เอาไปเกาะข้างๆไปเกาะข้างๆเลย มันจะมีไอ้นี่ปลิวมานะ ถ้ามันโดนขามันต้องตกใจมันเป็นใบไม้ ที่มันมาโดนขามันคือใบไม้ เกาะข้างไว้พ่อจะลงน้ำไหมนะ เอาลงนะ ช่วยกันด้วย น้ำมันพัดพ่อลอยมาฮือทำไมล่ะ
อยากให้พ่อนั่ง
ลองดูว่าจะลอยไหมว่าจะลอยน้ำไหม นี่ บินไปเลย พ่อหาที่นั่งก่อน เอาหินเหน็บไปก่อน เดี๋ยวปลิวไปทั้งคู่ อันนี้น้ำเริ่มเหมือนเริ่มจะมาแรงขึ้นนิดหนึ่งนะ อุ๊บอุ๊บโต้น้ำมาโต้น้ำหน่อยโต้น้ำหน่อย เอามือกลางไว้มือกลางไว้ นั่งลงเอามือกลางไว้ โอ้ยหนัก <laughs> ล็อกก้อนหินไว้ก่อนได้ไม่ไปไหน เกาะก้อนหินไว้แล้ว นั่งลงสินั่งลงไปหน่อยนึงถึงคอเลยถึงคอเลยมันไม่ไปไหนหรอกพ่อจับไว้ถึงคอเลย
นม
ถึงคอเลย
จักรจีอ่ะ
พ่อล็อกไปแล้วถึงคอเลย
จักรจี
ถึงปากแล้วถึงปากแล้ว พอจมน้ำอ่ะ เข้าจมูก มันต้องเอาลงไปอย่างนี้ไม่ใช่ก้มหน้าอย่างนี้ต้องเอาลงอย่างนี้ ไม่ใช่ก้มหน้า เงยหน้าไว้ เงยหน้าเงยหน้าไว้เงยหน้าไว้เอาลงค่อยๆลง เงยหน้าไว้ ตัวคนเดียวก็จะแย่แล้ว <laughs> ก็จะปลิวแล้วมีภาระอีกเนี่ยภาระก่อนเนี่ยโอ้ย เล่นได้แป๊บเดียวนะน้ำมันเย็นมาก
ฝากกดไลค์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
กดกระดิ่งกิ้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 ง กิ้ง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  บ๊ายบาย นี่มีเด็ก สบายใจ ทำอะไรครับทำอะไรอยู่
มาดูการ์ตูน
นอนดูการ์ตูนนี่สบายใจนอนดูการ์ตูน นี่ อยู่บ้านไม่ค่อยได้ดู นี่มาอยู่นี่นอนสบายใจดูการ์ตูน <laughs>
โอ้นี่มากินข้าวที่ไหน
มากินข้าวที่น้ำ
กินข้าวที่น้ำกินข้าวแบบผู้ประสบภัยป่ะ นะโม นี่
เอาขาจุ่มในน้ำเลย
เอาขาจุ่มน้ำ
ข้าวเลย กินข้าวในน้ำ
กินข้าวในน้ำ
ข้ากินข้าวดำน้ำ
นี่แม่ เอาขึ้นแล้วคนหนึ่งเพราะว่าเย็นมาก น้ำเย็นมาก